ภาพความสำเร็จของการดำเนินงานภายใต้โครงการอาหารเช้าเสริมสร้างพัฒนาการเด็กนักเรียนระดับประถมศึกษา ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองแคนสหราชวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ตำบลเหล่าปอแดง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร มีบุคลากรภายในโรงเรียนทั้งหมด 9 คน จำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการอาหารเช้าทั้งหมด 47 คน นักเรียนภายในโรงเรียนมาจากบริเวณโดยรอบและหมู่บ้านใกล้เคียง ผู้ปกครองมีอาชีพรับจ้าง ทำสวน ทำนา และค้าขายเป็นหลัก ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ส่งผลให้โรงเรียนมีจำนวนนักเรียนยากจนพิเศษถึง 31 คน และเนื่องจากอาหารมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดสำหรับการให้พลังงานเพื่อเริ่มต้นกิจกรรมต่างๆ ทำให้มีพลังที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะพลังสมองที่เกี่ยวข้องกับความจำ การเรียนรู้ ความกระตือรือร้น หากงดรับประทานอาหารมื้อเช้า ทำให้ร่างกายได้รับพลังงานและสารอาหารไม่เพียงพอ ส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนจึงได้จัดทำโครงการอาหารเช้า ซึ่งมีเป้าหมายที่จะให้นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารเช้า โดยความร่วมมือของทั้งโรงเรียนและชุมชนใกล้เคียง ผลที่เกิดขึ้นหลังจากที่โรงเรียนได้ทำการจัดอาหารเช้าตามโครงการอาหารเช้าเสริมสร้างพัฒนาการเด็กนักเรียนระดับประถมศึกษา ด้านนักเรียน จากการสำรวจน้ำหนัก ส่วนสูงของนักเรียนก่อนและหลังทำโครงการอาหารเช้า พบว่านักเรียนที่มีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์หลังเข้าร่วมโครงการอาหารเช้านั้นมากกว่าจำนวนนักเรียนที่มีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์ก่อนเข้าร่วมโครงการ ซึ่งถือเป็นผลดีต่อเด็กในวัยเรียนที่สามารถมีพัฒนาการด้านร่างกายและสติปัญญาที่เหมาะสมตามช่วงวัย ด้านโรงเรียน จากการทำโครงการอาหารเช้า ทำให้นักเรียนมีสมาธิในการเรียนมากขึ้น มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น โรงเรียนจัดทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงที่ช่วยให้โรงเรียนได้มีวัตถุดิบในการประกอบอาหารโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มีพืชผักปลอดสารพิษไว้รับประทาน ด้านชุมชน การทำโครงการอาหารเช้าถือเป็นการเปิดโอกาสให้คนในชุมชนได้มาช่วยกันพัฒนาและเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลนักเรียนภายในโรงเรียน มีการบริจาควัตถุดิบในชุมชนและเงินทุนและแรงกายในการช่วยเหลือจัดทำอาหารเช้าให้นักเรียน นอกจากนี้ผู้ปกครองยังเห็นถึงความสำคัญของอาหารเช้ามากขึ้น ดูแลเอาใจใส่เรื่องการรับประทานอาหารเช้าและทำอาหารเช้าให้บุตรหลานรับประทานมากขึ้น โรงเรียนบ้านหนองแคนสหราชวิทยา ขอขอบพระคุณมูลนิธิกรุงเทพประกันภัย ชุมชน และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ได้สนับสนุนโครงการดีๆ เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารเช้า ส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ ให้นักเรียนทุกคนได้เติบโตเป็นผู้ที่มีความพร้อมทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เป็นบุคลากรที่พร้อมจะพัฒนาประเทศชาติต่อไป